อ่าสวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อืมงวดวันแม่เก๋ให้เขาเนาะเป็นฝันเกี่ยวกับแม่ทัพภาคที่สอง
จ้า
อ่าแม่เก๋เขาแถว
จ้า
รอไอ้ต้อนรับเพิ่น
จ้า
เลยไปขอกอดเพิ่น
จ้า จับมือกันแล้วก็ขอกอดถ่ายรูป
อืมเขาก็เลยว่าต้นใหญ่แม่เก๋ฝันนี่มักออกอายุบ่ออกอายุก็มักออกวันเกิด
จ้า
ก็เลยบอกวันเกิด
เออ วันเกิด
แต่ว่าเขาก็ไปตีกันว่ามีกอดมีหยังมาหลายๆตัว
จ้า
เอฟ ซี ก็ว่ามันหลายตัวเนาะบางคนก็เลยบ่ได้ซื้อ
ค่ะ
บางคนก็ไปมักสองสี่เลขสามีฝากมา <laughs> อ่านะสามีเพิ่นได้มักสองสี่
สามีเพิ่นก็
พี่น้องก็เลยไปหาว่าเออตรงกันครับอันไม่เขียวน้อยก็เลยพากันไปหุ่มซะสองสี่ก็เลยพากันถิ่มมันเกิดเนาะ
จ้า
ค่ะ
อืมเอาวันนี้ก็เลยบอกกับสามีเพิ่นแล้วหามาฝากไอ้ของอยากลงลงของ
เพิ่นบอกแล้ว ผู้ใดมักอันใดไปเอาเลยว่าซั้นว่า
เออของเพิ่นเฮาไทยเพิ่นต่างหาก
ค่ะ
อืม
อ้อ
ส่วนทำไมเก๋ก็ว่าจะฝากลูกชายกันมื้อนี้เลยบ่ให้ฝากเกิดอีก
ไปฝากสิไปลงอีกต่างหาก
ลงอีกคลิปหนึงเนาะเพิ่นอยากรู้ว่าลูกชายเพิ่นบอกเลยตัวใดก็รอ
ค่ะ เขาสิว่าปนกัน
รอชมอีกคลิปหนึงเนาะครับ
เขาเจ้าสิว่าปนกันติอือ
ครับผม
อือ
มื้อนี้ก็เลยสิเอาความฝันแม่เก๋ล้วนๆเด้เอ้าแม่เก๋ก่อนสิเข้าความฝัน
อืม
แม่เก๋ฝันจักเที่ยเมื่อวานกับมื้อนี้สองเที่ยบ่
ก่อน
เอามึกฟันสองรอบ
รอบแรกเป็นเกี่ยวกับหยัง
รอบแรก ฝันว่าไปไสบุคนหลายหลายเรียงแถวกันอีกแล้วจ้ะ
อืมๆ
แล้วแล้วประเทศคาถาแต่ว่าไอ้ทหารหลายรถตำรวจก็หลายรถตำรวจก็หลายว่ะนี่คนก็ท่านั่งท่าจ้ะแกก็เลยนั่งแกก็เลยนั่งนำเพิ่น
อืม
นั่งท่านั่งท่าสักพัก ไอ้พอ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 รถตู้ลงลงอ่ะจ้ะแต่รถตู้รถตู้ลงแต่ว่ารถตู้มันสิเป็นรถตู้หรูๆเลยจ้ะหรูหรู
อืมรู้เนาะ
โลพอลงมาเป็นสมเด็จเจ้าพี่นางเธอกับองค์โสมจ้ะองค์องค์โสมนั่งนั่งนั่งรถเข็นนั่งนั่งรถเข็นแล้วสมเด็จเจ้าพี่นางเธอเพิ่นเข็นเข็นทักทายอะเข็นทักทายชาวบ้านไหม
เอ้า ตัวองค์โสมเป็นผู้นั่งรถเข็นบ่
ใช่
อ๋อพระพี่นางเธอเป็นผู้โย่
จ้ะ
อืมอ่าต่อเลยครับ
ยู่ ยู่ไอ้ยู่เพิ่นเพิ่นก็ยู่ไอ้ไอ้ทักทาย
ประชาชน
อืม
ทักทายประชาชนเนาะ
อืมแต่ว่ามีแต่คนนั่งเรียบร้อยจ้ะ
คือว่าเพิ่นจำว่าเพิ่นแต่งตัวได้บ่ติ
เอ้าไอ้สมเด็จเจ้าพี่นางเธอใส่ชุดดำองค์โสมใส่ใส่ชุดเขียวปีกทับไหมจ้ะเขียวงามๆไหมจ้ะ
ผีไหมครับ
อ่าแล้วแล้วก็มีสะพายสีแดง
อืมแล้ว
แต่ว่าไอ้สมเด็จเจ้าพี่นางเธอบ่มี
ใส่สูทดำมาซื่อ
เป็นชุดดำซื่อๆบ่บ่มีจ้ะเป็นโล่งๆเป็น
มีเครื่อง บ่มีหยังเลย โอ้
แบบโล่งๆจ้ะแต่ว่าองค์โสมเฮาถึงเพิ่นนั่งเพิ่นก็ใส่แบบ
เครื่อง
เต็มยศจ้ะ
เตรียมยศเนาะ ทางใดต่อครับบัดนี้
เพิ่นเพิ่นก็ยู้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 เกก็พอเพิ่นยู้ยู้ไปแล้วเกก็ย่างตามย่างตามย่างไปตั้งไกลจ้ะเพิ่นเข้าเพิ่นแล้วก็ไปไปเป็นสงสัยจะเป็นวังจ้ะเพราะว่าใหญ่แล้วก็งามมากเลยจ้ะจะย่างบัดนี้เพิ่นยู้เข้าไปในวังเราเราก็เลยสิย่างตามไป แต่ว่าเพิ่นเขาบ่ให้เข้าไป มีมีมีบ่บ่บ่ไอ้คนใส่ชุดขาวเดะจ้ะผลักเราบ่ให้เข้าไป เพิ่นก็ย่างเข้าไปเราบ่ได้เข้าไปเราก็ย่างกลับมาแล้วก็ตื่น
อืม
ตื่นนี่ตอนตื่นกินลูกกินนมช่วงตี จะตีหนึ่งอะจ้ะ
ครับรถตู้เห็นทะเบียนปะ
วัน บ่เห็น แต่ว่าเป็นสีขาว แล้วบัดนี้พอพอฝันรอบสองเป็นฝัน ฝันรอบสองเป็นฝันแบบนั่งปูสาดกับกับน้องปอนอยู่จ้ะเรานั่งอยู่ริมริมบัดนี้น้องปอนแล่นมาน้องปอนจะเอาสาดน้องปอนจะเอาสาดบัดนี้เราเราบอกแม่แม่ขอนั่ง แม่ขอนั่ง แม่ขอนั่งบัดนี้เพิ่นก็สิเอาสาดเพิ่นก็ได้อ่ายกปลายปลายแบบนี้มาทับโตเราแต่ว่าพอมันเป็นลายปกติอะพอแต่ว่าพอทับโตเราสาดมันเป็นสีแดงทับโตเราไว้
สีแดง
อ่าทับโตเราไว้
อืมฝันมือเดียวกันมาเนี่ย
อ่ะ
มือใดมือขึ้นหรือมือควัน
เมื่อคืนนี้ไอ้วังไอ้นี่ไอ้น้องปอนลุกขึ้นมาเหี่ยวช่วงตีสามนี่ล่ะตีสามครึ่ง
ฝัน อืม ว่าไงว่าไงฝันแรกเนี่ยฝันเกี่ยวกับองค์พระพินางกับองค์โสม
ใช่
คือฝันแรก
อ่า
ฝันสองนี่น้องปอนขออย่างนางศาสตร์
อ่าอยาก
เลื่อนลือสารทำเป็นเก๋แต่เป็นสีแดง
อ่า อ่า
อ๋อถ้าเขามีเก๋ฝันเห็นสีแดงหน่อยมีโชคแน่นอนเด้
หนึ่ง
ล่าสุดนี่ก็ฝันเห็นแม่ทัพภาคที่สองเนาะเออแม่ล่าสุดนี่เป็นเกี่ยวกับไอ้
ราวตากผ้าแต่ว่าบ่ถูกกัน
เออล่าสักผ้าแต่ว่ามันไปเข้าฝันที่เกี่ยวกับนมเนาะ
ค่ะ
ที่ว่ามีกับนมของสองฝั่ง
อ่า
มันก็เลยไอ้แต่ว่าเกี่ยวกับสีแดงก้อนหน้านั้น
ค่ะ
อ่า
มันก็เลยไปเข้าฝันกับนมเนาะเป็นหาหนึ่งหนึ่งนะครับ
อ่า เราบ่ถูกกันหรอก
บ่ถือแต่ว่าหมายถึงว่าเขาตีบ่ถือซื่อ
ค่ะ
อ่า
แต่เขาตีหาหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์มันออกห้าหนึ่งหนึ่ง
มันออกหาหนึ่งหนึ่งแต่แต่ว่ามีสีแดงในความฝัน
จ้ะ
วันนี้ฝันนี่ก่อนฝันนี่ลงพระพินางแล้วก็องค์สมแต่มาคอยเห็นสาดสีแดงดูครับ
อ่า อ่าเอ้ยเป็นสาดปกติเดะจ้ะแต่ว่าเราลูก
ครับ ไม่เก๊ก็เท่าไรก็อายุยี่สิบสี่
ยี่
อายุ
สี่สิบสาม
สี่สามอย่างสี่สองอย่างสี่สามเอาต่อไป
ไม่ย่างแล้ว
เต็มแล้ว
ไม่ย่างแล้วเต็มแล้ว
มันเต็ม
เต็มสี่สามแล้ว
ใช่
แต่ว่ากำลังออกสี่สองอะนะ
มันออกสี่สอง
เออก็เลยบอกไปซื้อดอกแต่ว่าเกิดวันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ยี่สิบห้า
สองห้าสองห้าเนาะ
จ้ะ
ครับเพราะว่าสาทับก็เลยเว่าเรื่องอันนี้ซื้อเพราะได้มาช่วงนั้นก็ซื้อวันแล้วไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเฮาที่แน่ๆเฮาเอาองค์สมนี่ล่ะ
จ้ะ
อันนี้เขาบอกฟังเรื่องอายุยังเพราะว่ามีสาทับของ
ค่ะ
ก็เลยบอกให้ฟังเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ว่าเพิ่นอายุเท่าใด เกิดที่เท่าไหร่เนาะอืม คือแม่เก๋อายุประมาณสี่สองสี่สามสี่สามเต็มแล้ว แต่มันมาออกสี่สองเลยบอกให้ฟัง วันเกิดคือยี่ห้า
จ้ะ
ยี่ห้ายี่ห้า
จ้ะ
จบอ่า
วันเออ
ลูกกษัตริย์ทัพอันนี้คือฝันสอง
ใช่ จ้ะ
ฝันแรกเกี่ยวกับองค์พระพี่นางเนี่ยเนาะ
จ้ะ
อ่ะช่วยเป็นตัวเฮา อืม นะครับ องค์พระพี่นางเด้อนะครับก็เกิด วันที่หกเนาะก็เลขศูนย์หกพศก็สองสี่หกหกนะครับอายุสี่สิบ แปดสิบสี่พรรษา นะครับสิ้นพระชนม์วันที่สอง มกราคมสองห้าห้าหนึ่งนะครับนี่สำหรับองค์พระพี่นางเด้อนะครับส่วนองค์ สมสุวรีเนาะ พระองค์สมเจ้าสมสุวรีเนาะก็คือเกิดวันที่สิบสาม กรกฎาคมสองห้า ศูนย์ศูนย์คือสองพันห้าร้อยเนาะ นะครับอายุเพิ่นหกสิบแปดปี แม่เก๋ฝันเห็นผู้ใดมักจะออกวันเกิดกับอายุ ก็เลยลงให้นะครับเป็นอายุคือหกสิบแปดสิบสี่นี่คือสมเด็จพระพี่นาง ส่วนองค์สมเนี่ยคือสิบสามกับหกแปดก็เลยเน้นสองอันหายเลยเนาะ ส่วนเพิ่นไปมักอายุแม่เก๋มักกันเกี่ยวกับแม่เก๋ก็ซื้อต่างหากได้เนาะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่ก็คงสิรู้กันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวมาลอยขึ้นให้เที่ยนึงเด้อนะครับสำหรับอายุแล้วก็พศนะครับก็ตามนี้เด้อนะครับ อืม อ๋อแต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นมาฝันเกี่ยวกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแล้วคนสำคัญมักออก
ค่ะ มักมัน
ว่าอายุกับว่าอายุกับ
มักออกวันเกิด มักออกวันเกิดค่ะ
ว่าอายุกับวันเกิดเนาะ
มันมักออกวันเกิดนั่นล่ะส่วนมาก
อืมก็ตามนี้แหละพี่น้องเนาะ
อืม เกิด
เอานะครับขอโทษขออภัยเนาะบางทีก็
เกิด
บ่ได้จังหวะ
เกิด
อืมเพราะว่าก็บ่ได้สัมภาษณ์เก่ง
จ้ะ
หมอเราก็ยอมรับสัมภาษณ์บ่ได้เก่งเด้อนะครับ
ค่ะ
แต่อาศัยความ มันเห็นมันทำซื่อ
ค่ะ
ก็มีผิดมีถูกนะครับเนาะ
อืม
บางทีก็อาจจะว่าเออบ่สวนกันแน่บางทีว่าบ่ถึงแน่จังซี่นะก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าบ่ได้เก่งนะ
จ้ะ
เกิด
<laughs> ยอมรับว่าบ่ได้เก่งบ่ได้นั่นดอก
ไม่หรอกตอนที่
อืม
หมอตอนที่ลูกพี่เว้า ขึ้นมาน่ะมันจะอยู่ช่วง
อืม
ติดอ่างมั้ง
เออ
มันเลยบอกเบิ่งว่าสวนกัน
เออ มันคือเขาจะว่าเขาคิดบอกนะ
อ่ามันอยู่ติดอ่างอยู่
อ่ะ เอาว่าเป็นอย่างเนาะนะครับก็ถือว่า เบิ่งไป
อ่าเบิ่งม่วน
เออมันวันเดียวซีเรียสเนาะ
ไป
ๆอ่า
อาเชียวเตรียมร้อยก็คงต้องไปเรียนศึกษานิเทศแล้วสิได้เนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้เอาซ้ำเฮามีนี่ล่ะ
เว้าแบบเล่นเล่นพื้นบ้านปัน แบบม่วนม่วนแบบธรรมชาติเนาะ
เออขึ้นบ้านกัน บ่ต้องซีเรียสหลายเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
โอ้แต่ว่าไปเก็บฟันเห็นนั่น คนสำคัญนำเลยมักมาอีหลีเด้
มันมักมา มันมักมาวันเกิดแหม สอง สองเที่ยแล้วเดะ
แต่ว่าเจ๊แต่ว่าเก๋เบิ่งคอมเมนต์อยู่เพิ่นบอกว่าเก๋เบิ่งหลาย <laughs> เบิ่งเพิ่นหลาย <laughs> ฝันเห็นเพิ่น
อืม บ่เกี่ยวนำมันก็ออกอยู่ไหม
มักมันออก
ให้บอกอายุให้บอกเลขก็บ่ได้ก็สิว่าเบิ่งหลายอยู่
ออก
อันนี้ก็ออกวันเกิดเพิ่นยี่สิบสี่ไหม สำหรับแม่ทัพภาคที่สอง
โอ้เก๋เลยบอกว่า
ออกจ้ะ
มันฝันอีหลีจ้ะบ่ได้ตั๋ว
อือ
เนาะกันก็แสดงว่ามีหลักๆประมาณสี่ตัวเนาะ
จ้ะ
ว่าสิออกองค์ใดเท่านั้นล่ะนะครับ
ค่ะ มันวันเกิดผู้นี้หรือว่าผู้
พระพี่นางนี่ใส่ชุดดำเนาะ
จ้ะ
องค์โสมนี่ใส่อันออกสีเขียวปีมันครับ
จ้ะแล้วก็สะพายสีแดง
สวยงามเนาะ ครับอาจจะออกได้เทิงหกศูนย์แปดสี่แล้วก็ที่สามหกแปดเด้อนะครับไปโชว์ให้มันแนวทางของเมื่อกี้เจ้าลูกไส้
บ่ บ่เอาเลขน้องปอนบ่
เอาอีกคลิปหนึง
จะลงคลิปใหม่
อ่า
เออเอาอยากฝากก็ฝากเอาเลยตัวไหน
น้องปอนบอก ไอ้หกสี่ห้า
หกสี่ห้าเนาะ
จ้ะ
เอาก็ตามนี้เด้อครับอาจจะเป็นรัฐบาลไทย
จ้ะ
หรือเป็นลาวก็แล้วแต่แต่ว่าห้องอีกทายกันอีกคลิปหนึง
จ้ะ จ้ะ
จังจะคอยลงรายละเอียดเนาะ
จ้ะ
เอาช่วยฉันหน่อยตัวเฮาเอาไปตัวอ่านว่าเนี่ยคอยคิดคัดดีไรหมด
อ่านแบบ
เอาก็อ่านตามของจดนี่ล่ะ
อ่านตามมาจดนี่
เออเอาพี่นางมันเกิดวันเท่าไรอายุเท่าไรก็ว่าไปแต่
อายุพระพี่นางเพิ่นเกิดวันที่หก
คือศูนย์หก
คือศูนย์หก พ.ศ. สองสี่หกหก อายุแปดสิบสี่ปี แปดสิบสี่พรรษา สิ้นพระชนม์วันที่สองคือศูนย์สอง มกราคมสองห้าห้าหนึ่ง องค์โสมสวลีเกิดวันที่สิบสามกรกฎาคมสองห้าศูนย์ศูนย์ อายุหกสิบแปดปีค่ะ
อ่าตัววงคือตัวเน้นเด้อนะครับเยี่ยม
ค่ะ <chuckles>
เอามักตัวใดไม่เกียซีเอาหน่อยมีบ่
อ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
เกเกมัก ห้าหนึ่งคือเก่าจ้ะ
อ่ามีเกียร์มักหาหนึ่งคือเก่าเด้อนะครับโชคๆมันๆสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มากระเบ้าลงดอกวันนี้พี่น้องมักกระเซียวรถ <laughs> มันสิหลายเด้อพี่น้องจมอีกอ่าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า